มาฮะพี่ๆใครคอกาแฟเชิญทางนี้เลยนะครับพี่ๆมาเจอกับเนสกาแฟเรดคัพแบบนี้เลยพี่ๆสองกล่องราคาเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนาะเป็นนี่เลยนะฮะกาแฟสำเร็จรูปผสมกาแฟคั่วบดละเอียดแบบนี้หอมๆแบบนี้เลยจากเนสกาแฟเรดคัพของเรา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนาะหอมกลมกล่อมมากเลยนะฮะกับกาแฟตัวนี้เลยไปแม่นะเป็นกาแฟเรดคัพสูตร original เลยแม่เต็มรสเต็มกลิ่นแบบนี้เลยพี่ๆนะหกสิบเก้า บาทเท่านั้นกับปริมาณสองกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะนี่เลยเต็มเปี่ยมไปด้วยเออนะฮะเอกลักษณ์ของเนสกาแฟเลยแม่นะเออทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วเนาะกับเนสกาแฟตัวนี้พี่ๆเนาะแล้วก็มานี่เลยน้องมาเปิด flash sale ให้พี่ๆทุกคนนะครับหกสิบเก้า บาทเท่านั้นกับเนสกาแฟเรดคัพตัวนี้เลยนะฮะใครสายกาแฟนะน้องเรียนเชิญเลยพี่ๆเพราะว่าถูกมากวันนี้น้องมาจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับแปลว่ามีสินค้าเออจำนวนจำกัดนะแม่นะเพราะว่าน้องจัดให้ถูกมากจริงๆเพียงหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยแม่นะทางเลือกของคนรักสุขภาพอีกอย่างหนึ่งนะแม่นี่เลยนะพี่ๆเนาะเออเป็นกาแฟที่หอมกรุ่นมากๆเลยนะพี่ๆเนาะเป็นเนสกาแฟที่แบบว่ายกระดับทุกการสัมผัสของพี่ๆเลยนะเออนี่เลยตั้งแต่จิบแรกยันหยดสุดท้ายเลยแม่หกสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วสองกล่องแบบนี้คุ้มมากๆเลยกับเนสกาแฟเรดคัพตัวนี้นะฮะสินค้านี้น้องมาจัดราคาพิเศษให้พี่ๆเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นเลยพี่ๆต้องรีบซื้อรีบตุนกันเลยนะครับพี่ๆนะเพราะว่าน้องมีมาให้ไม่กี่จำนวนเท่านั้นนะแม่จำนวนจำกัดจริงๆมีไม่กี่ออเดอร์เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆต้องรีบเลยเพราะว่าราคาเพียงหกสิบเก้า บาทแม่ที่อื่นน้องไม่รู้ว่ากี่ร้อยนะแม่แต่ของน้องเพียงหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยเป็นแบบว่าเนสคัพนี่เลยเนสคัพคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะใครที่สายกาแฟนะแม่ต้องรู้อยู่แล้วว่าเนสกาแฟเขาดังอยู่แล้วนะแม่ๆแล้วก็หอมมากๆเลยกาแฟเขาแบบคั่วบดละเอียดคั่วบดใหม่ตลอดเลยแม่ๆนะและเพียงหกสิบเก้า บาทอ่ะแม่ๆตอนนี้เราออเดอร์กันออกกันรัวๆเลยเพราะว่าหลายๆบ้านหลายๆคนเขาก็ดื่มตัวเนสกาแฟกันอยู่แล้วนะแม่นะรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยนะแม่นะเป็นกาแฟแบบว่าเออคั่วแบบละเอียดเลยแม่เข้มข้นเลยแม่คือจะแบบว่าเออกินเข้าไปนี่รู้สึกถึงรสชาติกาแฟได้อย่างเต็มเปี่ยมเลยแม่แม่หกสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้ะราคานี้จำนวนจำกัดและตอนนี้ flash sale ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆต้องรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยน้องเปิดแค่ไม่กี่ออเดอร์เท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนะกับเนสกาแฟเรดคัพแบบนี้เราได้ไปสองกล่องอ่ะพี่ๆหกสิบเก้า บาทแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนอีกร้านนี้เท่านั้นนะนาทีเท่านั้นกับน้องนี่ไลฟ์พิเศษแบบนี้แม่ๆมาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆทุกคนนะฮะรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยนะฮะหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยกับเนสกาแฟตัวนี้เลยพี่ๆนะจะทานตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายก็ได้หมดเลยนะแม่เนาะตัวนี้เลยนะฮะทำให้แม่ๆเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็หอมกลิ่นกาแฟที่แบบว่าคั่วละเอียดแบบนี้เลยของเนสกาแฟเรดคัพไปพี่ๆหกสิบเก้า บาทเท่านั้นอะระหว่างนี้แอดมินอุ๊ยแม่แอดมินบอกว่าเหลือเพียงไม่กี่ออเดอร์แล้วจ้าแม่ต้องรีบแล้วราคาหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะน้องมีทั้งคูปองส่งฟรีนะแม่นะเก็บเงินปลายทางน้องก็มีแล้วยังมาเปิดโปรโมชั่นราคาหกสิบเก้า บาทแบบนี้ให้พี่ๆอีกเออแม่แม่ถูกมากๆเลยถ้าใครได้ถูกกว่านี้พิมพ์มาอวดน้องได้เลยนะแม่แม่แต่ว่าน้องมั่นใจว่าร้านน้องเนี่ยถูกมากเลยเพียงหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยอ่ะรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยก่อนที่ราคาจะดีดไปนะแม่อ่ะน้องมาเปิดให้พี่ๆทุกคน นะราคานี้ไม่ได้มีกันให้บ่อยๆเนาะหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเออแม่ๆนะสองกล่องสุดคุ้มแบบนี้นะจะซื้อไปทานเองหรือซื้อเป็นของฟงของฝากก็ได้เลยนะแม่กับเนสกาแฟเรดครับสองกล่องแบบนี้ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเลย แม่ตอนนี้เหลือไม่กี่สิบออเดอร์แล้วแม่แม่น้องจะไปแล้วนะ หมดโปรโมชั่นนี้ราคาจะดีดแล้วนะคะพี่ๆรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยนะ นี่เลยโค้ดส่งฟรีแล้วก็มีแม่คูปองส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็มีแม่แม่รีบซื้อรีบตุนกันได้เลยจ้าเนสกาแฟเรดครับสองกล่อง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับรีบซื้อรีบตุนกันได้เลยนะคะพี่ๆ